มันทั้งนั้นในสมัยพุทธกาลก็มีพระภิกษุเคยเป็นโรคนี้ พุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้ทายาได้ แต่พระองค์ก็บอกว่าอย่าทายาเพื่อฆ่าตัวเชื้อโรค แต่ทายาเพื่อรักษาโรคไข้เจ็บเพื่อให้หาย อันนี้การทำบาปกรรมเล็กๆน้อยๆมันขึ้นกับเจตนา ถ้าเราคิดว่าเราจะทานยาเพื่อจะฆ่าโรคนั้นๆ ถ้าขึ้นคำว่าฆ่า แล้วมันก็ผิดศีลข้อปาณาติบาตทั้งนั้น ในเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้อาตมาก็ถูกสมเด็จพระบรมราชินีนาถรับสั่งถามเรื่องเกี่ยวกับศิลปาชีพ คือ ศูนย์ศิลปาชีพนั้นสมเด็จไปทรงแนะนำให้ราษฎรเขาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทีนี้เมื่อปลูกหม่อน